โอ้เราจะถึง จุดสุดยอดแล้วใช่ไหมครับ
ใกล้ละใกล้ละ
อีกนิดเดียวครับพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปนะครับเราจะพาท่านผู้ชมขึ้นสู่อะไรนะ
ยอด
ยอด
พระตำหนัก
พระตำหนัก โคตรสูงเลยครับมาไม่มาทางปกติครับมา
หกหกหกโมงครึ่ง
มาทางที่เขาไม่มากัน
ที่ร้านเปิดร้านตอนสองโมงเดี๋ยวจะไปเจอที่นู่น
อ่า
จ้าจ้าจ้าอย่างอย่างอย่าง
เมียโทรตามอยู่นะครับ
เออไปก่อนนะลูก
เมียโทรตาม
เออ
เพราะต้องกลับไปดูแล
เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล
เกือบซวยแล้วโทรศัพท์หายครับเมื่อกี้ปั่นโทรศัพท์ตกครับ
เออเมื่อกี้เก๋โทรศัพท์ตกด้วยนะ
เออ
ตกอยู่ในป่าเลยอ่ะ
รายงานเมียเนี่ยผิดมากเลยเนี่ยกลับไปต้องโดนตีพัวพัวพัวเลย เก๋จัดการเลยนะ <laughs> ไปเลยครับ ทัวร์สยองเสรีนำ <laughs> เอาละครับใส่กิ่วกันครับ